สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมนะครับ บรรยากาศตลาดค้า เนื้อสดตลาดไทนะครับผมนะครับจำหน่ายเนื้อวัวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์ม ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับผม วันนี้นะครับผมพบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับผม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีครับผมนะครับ เก้าโมงเช้าเก้านาทีครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้ว พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์ม ต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับนี่ครับผม ร้านบิ๊กบูฟาร์มจำหน่ายเนื้อวัวส่งตรงจากฟาร์มขายปลีกและขายส่งครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับวัน วันนี้พบกันนะครับผม เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผม บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับ สายเนื้อสายและลาบก้อยซอยจุนะครับผมต้องสัตว์ต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ เศษเนื้อสวยๆกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับริ้วโครงหนึ่งร้อยหกสิบบาท อันนี้เป็นสามชั้นวัวครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท วิธีประกอบอาหารคือแกงต้มตุ๋นนะครับผมอันนี้สามชั้นวัวนะครับผมนะครับ สามชั้นวัวอันนี้ริ้วโครงครับผมนะครับ วิธีประกอบอาหารก็คือแกงต้มตุ๋นนะครับผมแดดเดียว อันนี้เป็นเนื้อขาหน้าครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท วิธีประกอบอาหารก็คือผัดแกงทอดแดดเดียวครับผมนะครับ เนื้อขาหน้า เนื้อริ้วโครงนะครับผมนะครับนี่ครับผม จะติดมันนิดๆนะครับผมนะครับ รอตามซี่โครง ริ้วโครงครับผมนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท อันนี้เป็นสามชั้นนะครับผมนะครับเป็นสามชั้นวัวครับผมนะครับเป็นแบบนี้นะครับเนื้อสามชั้นวัวสดมากครับผมนะครับ สดสดใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท เอาใจสายเนื้อสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมครับ มีทีมงานน้องๆนี่ครับผมนะครับร้านบิ๊กบูฟาร์มแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท เสร็จเนื้อสวยๆครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับวิธีประกอบอาหารคือแกงต้มตุ๋นนะครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อนะครับผมเลือดเพี้ยนี่แถมฟรีครับผมนะครับ สายเนื้อสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศคนลุมครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมนะครับ วันนี้พบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกากับ สิบห้า นาทีครับผมนะครับ นี่เนื้อสดๆเนื้อสวยๆต้องแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม มาดูมาชมกันครับผมนะครับตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์ม ตรงร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับเลือดเพี้ยแถมฟรีนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับผมนะครับ เนื้อลาบเนื้อก้อนนี่ สามสิบกีบสบายนางตับหวานสวยๆนะครับผักอิวดำ กิโลกรัมละสองร้อยบาทเศษเนื้อ สวยๆแบบนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็จะซื้อกันทีแบบนี้นะครับผมนะครับ เป็นสิบโลยี่สิบโลสามสิบโลนะจัดเป็นชุดแบบนี้นะครับ สามชั้นวัวครับผมนะครับนี่ครับผมสวยสดงดงามกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนื้อกาหน้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนิ้วโครงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เครื่องในต้มแล้วลวกแล้วนะครับแบบนี้นะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี้ครับผม ปลาขนหนูกันแทนานะครับผมใหญ่ๆแบบนี้ ล้างเรียบร้อยนะครับผมนะครับ กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทจ้านะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ เครื่องในสวยที่สุดครับผมนะครับต้มแล้วลวกแล้วมีครบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตับเป็นปอดเป็นกันแดนาพระโกหนูสามสิบกีบสบายนาง ไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่นะครับเป็นตับเป็นปอดมีครบครับผม อันนี้เป็นสมองวัวครับผมนะครับสมองวัวกิโลกรัมละแปดสิบบาทครับผมนะครับ ถุงละสามสิบสองบาท หัวใจไข่ดันครับผมร้อยเดียวครับร้อยเดียวนี่เป็นไข่ดันนะครับผมไข่ดันวัว นี่หัวใจครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นม้ามครับผมนะครับดูครับผมม้ามสดๆม้ามสวยๆต้องแบบนี้นะครับผม ม้ามสดๆม้ามใหม่ๆแบบนี้กิโลกรัมละร้อยเดียวครับร้อยเดียว อันนี้เป็นผ้าขนหนูนะครับผมผ้าขนหนูวันแทนา เครื่องในสดๆเครื่องในใหม่ๆนะครับผมนะครับนี่ครับกิโลกรัมละหกสิบบาท นี่ครับผมไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่นี่เป็นปอดนะครับผม ปอดหลอดลมครับผมละหกสิบบาทเท่านั้นครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อบดนะครับผมเนื้อบดรอง เนื้อบดบีนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทางด้านนี้จะเป็นลิ้นครับผมนะครับอร่อยที่สุดคือลิ้นนะครับผม กิโลกรัมละสองร้อยบาทจ้านะครับผมลิ้นสดๆลิ้นใหม่ๆ อร่อยที่สุดคือลิ้น เนื้อบดดีครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท พร้อมที่จะไปประกอบอาหารได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการอย่างดีครับผม เนื้อสดหั่นชิ้นครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมสดสดสวยๆแบบนี้นะครับผม พร้อมที่ประกอบอาหารได้เลยนะครับเนื้อสดหั่นเส้นครับผมนะครับนี่ครับผม แดดเดียวนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ดีถุงละยี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ดีจริงๆดีมากมายนะครับผมดีแท้ๆครับผมนะดีแท้ๆถุงละยี่สิบบาท สมองวัวครับผมกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับถุงละสามสิบห้าบาทสามสิบสองบาท อันนี้เป็นเศษเอ็นครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผม สดๆแบบนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม ริ้วโครงนะครับผมเนื้อขาหน้าสามชั้นวัวครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นริ้วดำครับผมนะครับนี่ครับผมริ้วดำ ริ้วดำกิโลกรัมละสองร้อยบาท สามสิบกีบสบายนางนะครับผมนะครับนี่ครับผมริ้วผ้ากิริ้วดำ หรือจะเป็นนี่ครับผมดอกจอกดอกแหนนะครับผมนะครับ ดอกจอกดอกแหนคันแทนา สามสิบกีบสบายนางตับหวานสวยๆนะครับชุดลาบ กิโลกรัมละสองร้อยบาทครับผมนะครับสวยสดงดงาม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชม บรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไท ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มต้องร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้วเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท เนื้อขาหน้านะครับผมสดๆใหม่ๆแบบนี้ครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท วิธีประกอบอาหารคือผัดแกงทอดแดดเดียวครับผมนะครับ นี่ครับผมเนื้อขาหน้า เนื้อลาบเนื้อก้อนเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนี่เนื้อก้อนครับผมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อลาบเนื้อก้อน วิธีประกอบอาหารคือผัดแกงย่างแดดเดียวลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้ครับผมนะครับนี่ครับผมทีมงานน้องๆร้านบิ๊กบูฟาร์มแข็งแกร่งแข็งแรง น่ารักทุกคนใส่เสื้อทีมสีน้ำเงินนี้ครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพาย เนื้อโหนกดาวกระจายสามชั้นวัวครับผมนะครับเนื้อน่องลาย กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไท ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ มีทีมงานน้องๆนี่ครับผมร้านบิ๊กบูฟาร์มยินดีต้อนรับและให้บริการอย่างดีครับผมนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองจากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อก้อนนะครับผมเนื้อลาบเนื้อก้อนนี้ครับผม เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูครับผม เลือดเพียนี่แถมฟรีนะครับเป็นชุดลาบนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อขาหน้าครับผมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท นี่เนื้อลาบเนื้อก้อนครับผมนะครับเนื้อลาบเนื้อก้อน ชุดลาบนะครับผมสองร้อยบาท เนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับนี่ครับผมสวยสดงดงาม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการเนื้อสดๆเนื้อใหม่ๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับบิ๊กบูฟาร์ม สาขาตลาดไทนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับหรือจะเป็น add ไลน์นะครับผม add ไลน์หรือว่าเป็น Facebook Fanpage ครับผมนะครับ บรรยากาศคึกคักบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมนะครับ ที่ร้านบิ๊กบูฟาร์มตลาดไทนะครับผมนะครับช็อปแหลกแจกทองครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ช็อปแหลกแจกทองเพียงซื้อสินค้าใดๆก็ได้ในร้านบิ๊กบูฟาร์ม และสมบัติพรีเมียมมีนครับผมนะครับใบเสร็จ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปลุ้นรับสร้อยคอทองคำห้ารางวัลนะครับต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับผมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประกาศผลนะครับผม เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผมนะครับ ติดตามผลรางวัลทาง Facebook Fanpage Big Bull Farm ตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับสุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
พอแล้ว
<laughs>